สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปสกลนครนะครับ มากับ นี่นี่ผู้บ่าวผู้บ่าว ไปดูกันนะครับ เราจะไปทำอะไรกัน ฝนก็ตกนะครับ จะขึ้นเขาได้ป่ะยังไม่รู้เลย ตกนะครับวันนี้ นี่มีคนเปิดประตูรถให้ด้วยดู แวะกินข้าวก่อนจะไปสกลนะครับ เพิ่งออกมาจากสมเด็จ
เอา
ไหนก็ได้พี่
แดง แดง
นี่ครับข้าวครับ
ไก่
อืม เอาปลาพี่
เอาปลาหรือไก่
เอาไก่ก็ได้
ปลาดุกวะ
<laughs> เอาไก่ก็ได้
เอาไก่ครึ่งตัวแล้วก็ปลาดุกครึ่งตัวไงปลาดุกตัวนึงไง ปลาดุกครึ่งตัวด้วย
น่ากินมาก
เอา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 
ย่างวิเชียรนะครับสมเด็จ ชิมเบิ้ง
ได้ แซ่บแซ่บไปแล้ว อืม
แซ่บป่ะ
แซ่บ
บิวชิมมึงดิ <laughs> จานบิวครับจานบิวเมาค้างนะ <laughs>
อร่อยครับ
นี่ครับเดี๋ยวรอส้มตำนะครับ ฝนตกแล้วจะไปสกลนะครับดู ดูช่างครับรถช่าง
แดง
ตำแตงมาแล้วครับดูน่ากินมากเลยครับ ให้คนชิมก่อนนะ
อืม
แซ่บแซ่บ
จัดว่าเด็ด ได้
<laughs> อาจารย์ <laughs> กินข้าวเสร็จก็จะเดินทางไปสกลนะครับ นี่ดูสาวมีสาวข้างทางด้วย บรรยากาศไปสกลนะครับ ก็จะมีเขารอบๆบรรยากาศดีมากครับ นี่
เออว่ะ
ขึ้นเขาแล้วนะครับ เนี่ยภูพานเขาภูพานก็กาฬสินธุ์อยู่ เขาภูพานนะครับ มันก็จะธรรมชาติหน่อย สวยงามครับไดโนเสาร์มีลายด้วย ธรรมชาตินะครับ
มองไม่เห็นเลยเลยคราวนี้ เนี่ยนะ อะไรนะ งูปิ้ง
นี่ไงเนี่ยโค้งโค้งของเราที่เขาเขียนไว้เนี่ยโค้งปิ้งงู
โค้ง โค้งปิ้งงู
นี่ไงดูเลยดูในป้ายไง
นี่นี่ดูป้ายนะครับ ดูครับ มันจะเหมือนงูตรงไหน ไปดูกัน
นู่นเองนู่นเองต้องถ่ายออกไปนู่นนู่น
สกลนครนะครับ อ๋อ เป็นเลี้ยวอย่างนี้
ว้าย
โอ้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  มองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอ้โอ้โอ้
โค้งหนักมากครับ โค้งหนักอีหลีวะ
ดูครับโค้งนี้
โค้งปิ้งงู งูหลายตัว
โค้งปิ้งงูจริงครับ ลองนึกภาพนะครับ เวลาตอนปิ้งงูนะครับ มันจะโค้งขนาดไหน มันจะคดเคี้ยวเหมือนงูนะครับ จะโค้งเป็นรูปตัว เอส นะครับ
อันนี้อันนี้ตัว ซี เลย
ตัวตัว ซี
โค้งตัว ซี
อันนี้โค้งตัว ซี เลยครับ อยู่ที่สกลนครนะครับใกล้จะถึงหน้างานแล้ว
มีโค้งหนึ่งครับ มองตามกล้องเลยนะ
ครับเราก็ถึงสกลแล้วนะครับวันนี้ โยมากับอาจารย์บิวครับ อยากรู้ว่ามันทำอะไร นี่ครับ มาเปลี่ยนกระจกครับ <laughs> เปลี่ยนกระจกช่วยพี่นะครับ สนใจสั่งได้นะครับเดี๋ยวติดเบอร์ไว้ให้ ช่างท็อปอลูมิเนียม สวยงามครับการเป็นออฟฟิศนะครับ